ยกเอาธรรมขึ้นมาดำรง แทนเอกองค์พระศาสดา ขอกล่าวแต่ย่อ เป็นสังเขปตามที่ได้เสพ ได้ศึกษาประคับประคองฉลองศรัทธา ท่านทานานาธิปนาบดี พอท่านจงเจตนอฟังเหตุการณ์ นิมนต์ฉันนั้นมาเทศ วันนี้ฉันผู้แสดงจะขอแจ้งคดี ว่ากับโยมนะผู้มีจิตโสภณา ว่าการเทศนี้มีอยู่สองอย่างขอโยมจงตั้ง สติเนปทา ที่